สวัสดีค่ะ วันนี้ Mommy and Milly Craft ก็ยังคงทำโดนัทรัดผมกันต่อนะคะ โดนัทรัดผมโบในวันนี้ก็จะเป็นโบแบบนี้ล่ะค่ะ จะเรียกว่าโบอะไรดีนะ ดูไปดูมาก็เหมือนใบไม้ แต่เอ๊ะพอดูอีกทีก็เหมือนผีเสื้อ คุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าเหมือนอะไร มองว่าแบบมันน่ารักดีค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ได้ชมกันนะคะว่าวิธีการทำเป็นยังไง
ก่อนอื่นเรามาเตรียมตัดผ้าแล้วก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับตัดเย็บกันเลยค่ะ
เช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็เลือกลายผ้าสีสันสดใสน่ารัก น่ากินด้วย <laughs> ทำโดนัทรัดผมก็เลือกลายผ้าเป็นลายโดนัทสีชมพู น่ารักน่ารักสีหวานหวานนะคะ แบบนี้เนี่ยถูกใจสาวๆ ถูกใจเด็กๆด้วยล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผ้ากัน ผ้าในวันนี้ที่เราตัดกันผ้าสำหรับโดนัท ความกว้างอยู่ที่ 55 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 10 เซนติเมตร แล้วก็ตัดออกมา 2 ผืนขนาด 17 คูณ 17 เซนติเมตรค่ะ ตัดออกมา 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็
ผ้าขนาด 4 คูณ 10 เซนติเมตร 1 ชิ้นสำหรับคาดตรงกลางโบค่ะ
สุดท้ายยางยืด ความยาว 20 เซนติเมตรนะคะ
เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
วันนี้จะโชว์วิธีการทำโดนัทรัดผมอีกแบบหนึ่งค่ะ หม่อมได้ทำคลิปก่อนๆมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะคะว่ามีโดนัทรัดผมแบบไหนบ้าง ก็จะมีวิธีการทำโดนัทรัดผมที่แตกต่างกันไป ชอบวิธีไหนก็เลือกทำวิธีนั้นค่ะ ให้พลิกผ้าด้านถูกขึ้นมา พับครึ่งค่ะ แล้วก็ติดคลิปวัดจากปลายเข้ามา 5 เซนติเมตร ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เราจะเย็บเส้นตรง จนถึงจุดที่มาร์กไว้ โดยเย็บตะเข็บที่ 0.5 เซนติเมตรค่ะ
เมื่อเย็บเสร็จแล้วก็ให้ใช้ที่กลับผ้ากลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ หลังจากที่เรากลับผ้าด้านถูกออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พับครึ่ง แล้วก็นำปลายทั้งสองข้างมาประกบกันในลักษณะนี้ แล้วก็เย็บตะเข็บเส้นตรงที่1เซนติเมตรค่ะสอดยางยืดที่ช่องที่เราเว้นสำหรับกลับผ้า มัดปม และเย็บปิดช่องกลับผ้า จะเย็บด้วยจักรหรือมือก็ได้นะคะ แต่ว่าหม่อมจะใช้วิธีการเย็บมือ โดยการเย็บด้วยตะเข็บซ่อนด้ายเช่นเคยค่ะ
ให้เย็บไปเรื่อยๆ สลับฝั่งขวา ฝั่งซ้าย แล้วก็รูดด้าย คลายด้ายที่เราเย็บ ด้ายที่เย็บก็จะหายไปเหมือนเวทมนต์เลยค่ะ ทำโดนัทรัดผมเสร็จแล้ว ก็ให้เย็บรูดตรงตะเข็บที่รอยต่อตรงนี้ แล้วก็มัดมัดมัดจนแน่น พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำโบกันค่ะ
เอาด้านถูกประกบกัน ติดคลิปโดยรอบ เย็บโดยรอบที่ตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร เว้นระยะสำหรับกลับผ้าไว้ด้วยประมาณ 1-2 นิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะคลิปตามมุมต่างๆค่ะ แล้วก็กลับผ้าออกมา กลับผ้าเสร็จแล้วก็เอาไปรีด พยายามใช้กรรไกรหรือว่าใช้ที่กลับผ้าเนี่ยดันผ้าให้เข้ามุมด้วยนะคะ เราจะสมมุติกระดาษอันนี้เป็นผ้าขนาด 17 คูณ 17 เซนติเมตรของเรานะคะ วิธีการพับก็อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโบใบไม้ที่เราทำโดนัทรัดผมกันในวันนี้
เมื่อจับจีบโบแล้วให้เย็บติดกันค่ะ โดยใช้เข็มเย็บจากด้านหนึ่งทะลุไปอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วก็มัดมัดมัด พันพันพันให้แน่น พันแน่นมัดแน่นเสร็จแล้ว ก็เอาไปมัดรวมกับโดนัทรัดผมที่พักไว้เมื่อสักครู่นี้ มัดไปอีกสัก 2-3 รอบ หรือว่า 3-4 รอบก็ได้นะคะ ให้แน่นๆ จัดโบให้สวยงาม สำหรับผ้าชิ้นเล็กที่ขนาด 4x10 เซนติเมตรให้พับซ้าย พับขวาเข้ามาตรงกลาง แล้วก็พับครึ่ง เอาไปพันรอบโบ แล้วก็เย็บด้วยตะเข็บเส้นตรง จะเย็บมือหรือเย็บจักรก็ได้ค่ะ เย็บเสร็จแล้วให้ขลิบปลายเล็กน้อย แล้วก็กลับผ้าเข้าไปด้านใน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว โดนัทรัดผม คู่กัน2อัน
ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ชื่นชอบ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ให้หน่อยนะคะ และเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ด้วยค่ะ ยังมีวิธีการทำโดนัทรัดผมอีกหลายแบบเลย ที่หม่อมได้เคยทำโชว์ก่อนหน้านี้แล้ว ในตอนท้ายก็จะมีลิงก์ให้ได้คลิกชมกัน ยังไงก็ลองเลือกดูนะคะว่าชอบแบบไหน หวังว่าจะสนุกกับการเย็บและเพลิดเพลินกับการทำของใช้สวยๆงามๆไว้ใช้เองค่ะ ทำทีเดียวใช้ได้ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy and Milly Craft จนจบ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ